สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส รีแอคชั่น นะครับ และหนังที่ผมจะ รีแอคชั่น ในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง DASHCAM นะครับผม ซึ่งเรื่องย่อคร่าวเนี่ยก็เกี่ยวนางเอกนะครับ ที่กำลังขับรถอยู่ในที่มืดนะครับ แล้วก็เจอคนแปลกหน้าลึกลับนะครับ ขอติดรถขึ้นไปด้วยนะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆนานานะครับผม เรื่องย่อก็มีเท่านี้นะครับ แบบย่อสุดๆเลยแล้วกันนะ ก็ไปลองดูกันดีกว่าครับว่าไอ้คนแปลกหน้าเนี่ยมันทำอะไรกันแน่ครับ
Hi, I'm Annie Hardy, and you're watching Vancar. Another day in paradise.
อ๋อ เนี่ยกำลังขับรถอยู่ไปตามทาง
Hello?
Listen, I just need you to take my friend somewhere nearby.
เหมือนไลฟ์สดไปด้วยนะ
This is Angela. Her and I taking a trip.
อ๋อ คนสร้าง เรื่องโฮสนะครับผม
Did you find me? Oh.
นี่ไง มันเหมือนแบบมีคนตามไลฟ์มาแล้วมาหานางเอกอะ
Shit.
Shit
You should go see if she's alright.
Hello? Hello?
Hello เอาเจอผีว่ะ ลอยมาขนาดนี้
She found us! She's here!
หืม เจอคนตามฆ่าเลยเหรอ
Oh my God, oh my God, oh my God, what the Where are you going?
เอ้ย ผีเข้าวะเนี่ย DASHCAM ในโรงหนังแล้วก็ on demand นะครับผม น่าจะฉายพร้อมๆกันวันที่3 จูนนะฮะถือว่าน่าสนใจเลยนะครับผม เพราะ พอเขาบอกว่า มันมีการไลฟ์สดด้วยเนี่ย มันก็เลยคิดว่ามันเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบ หนังลองเทคหรือเปล่าถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆและความคิดเห็นอะไรที่มันน่าสนใจนะคอยแบบป๊อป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 ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวหนังเองเนี่ยมันก็อาจจะพูดถึงอันตรายของการไลฟ์สดก็ได้นะ เพราะว่า คือพอเราไลฟ์สดเนี่ยแล้วคนมาดูเนี่ยก็รู้ไงว่าเรากำลังอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรอยู่การที่คนจะมาตามเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ซึ่งตอนช่วงแรกๆของหนังเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าอาจจะเป็นคนโรคจิตคนแปลกๆคนไร้บ้านเนี่ยมายุ่งอะไรกับนางเอกหรือเปล่า แต่หลังๆนี่มันเหมือนกลายเป็นเรื่องผียังไงก็ไม่รู้นะครับ อยู่ๆคนตัวปลิวมีสัญลักษณ์ เหมือนเป็นสัญลักษณ์รูนหรือสัญลักษณ์แม่มดอะที่ติดอยู่ตามแผ่นกระดาษต่างๆเนี่ยคนตัวปลิวมาอย่างเงี้ย และหลังๆเนี่ย มันก็เหมือนเจอคนเหมือนผีเข้าอ่ะมึงร่างทรงวะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับผมเนี่ยตรงช่วงเนี้ยแม่งเหมือนเจอผู้ชาย กระโดดแหว คนยิงปืน คนประหลาดๆอะเข้ามาเหมือนจะเข้ามาทำร้ายนางเอกอะ ก็เลยผมว่ามันก็น่าจะเป็นคอนเซปต์เดิมอยู่นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องผีนะและผู้กำกับคนนี้เนี่ยเขาเคยทำเรื่อง Host มาก่อนซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับ เพื่อนๆ 5-6 คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอัญเชิญผีเข้ามาซึ่งการถ่ายทำของเขาเนี่ยเป็นการ บันทึกหน้าจอคอมของแต่ละคนแล้วก็เล่าเรื่องราวไปเรื่อยๆเป็นเหมือนอารมณ์แบบใช้ทุนไม่เยอะอะไรเงี้ยและหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ใช้มือถือถ่ายด้วยนะครับผม ก็ยังจะคงคอนเซปต์แบบ low budget อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวหนังเนี่ยก็น่าสนใจนะฮะแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีค่ายไหนในเมืองไทยเนี่ยซื้อเรื่องนี้มาฉายหรือเปล่านะครับแล้วเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม และคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีแอคชั่นไปพร้อมกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ